มานี่ แม่สอนไม่จำเลยใช่ไหม แม่บอกว่าอย่าฉี่ใส่ของไง ทำไมไม่ฟังอ่ะ ฮะ ทำไมไม่ฟัง บอกอะไรก็ไม่ฟังสักอย่าง ไม่เลี้ยงดีไหม ฮะ ไม่เลี้ยงดีไหม เอาไปทิ้งเลย เอาไปใส่ถังขยะทิ้งเลย
พี่ชอบคนไหนพี่บอกว่าชอบหมายเลขหนึ่ง
พูดไม่เคยฟังเลย อยากโดนตีใช่ไหม
ถ้าเลือกแล้วต่อ
ฮะ
ไม่เป็นสิ่งที่เราคิดไว้
อยากโดนตีใช่ไหม
ไม่แบบไม่เสียใจ
ฮะ
ไม่เสียใจจริงๆครับดีใจด้วย
พอตีก็มาทำหน้าหงอย
คุณบอกว่าอยู่ตรงนี้มันนึกถึงคุณแม่เลย
เริ่มดื้อใหญ่แล้วนะ
จริงครับใช่ไหมฮะ
ถ้าโดน
ผมยกให้เป็นแบบซูเปอร์แมน
แม่บอกอย่าฉี่ใส่ของไง แพมเพิร์สก็มีทำไมไม่ฉี่ ฮะ
ที่ที่เรียกได้ว่า
อยากออกไปอยู่นอกบ้านใช่ไหม อยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหม
ความจริง
ฮะ ต้องอยู่แบบสกปรกใช่ไหม
แล้ว มีอะไร
ฮะ
จะบอกกับคุณรุ้งไหมครับ
เดี๋ยวถ้าฉี่อีกนะ ออกไปนอนข้างนอกเลย
ที่มันเกิดขึ้น
ไปนอนให้ยุงกัด ไม่ต้องมาอยู่ในบ้าน
มันจะต้องดูกันว่าเราจะรักกันทั้ง
พูดไม่รู้เรื่อง
ได้ไหมมันจะ มันจะโอเคกัน
บอกให้นอนก็ไม่นอน
แล้วก็ผมแค่ไหนเพราะผมก็มีทั้งข้อเสีย
พอบ่นแล้วมาทำเป็นนอน รู้มาก
ต่อไปจะเป็นยังไงแน่นอนเพราะว่าเราจะเริ่มต้นความรักด้วยกันแล้ว